สวัสดีครับ น้องบอสครับ น้องบอสกินข้าวกับอะไรลูก น้องบอสกินข้าวมันไก่ครับ ข้าวมันไก่ กับน้ำซุป เลิกมาจากโรงเรียนครับ หิวข้าวมากเลยครับ น้องบอสเพิ่งเลิกเรียนมาครับ
เอามาไปเลย
โอ้เพิ่งเลิกเรียนมาใช่ไหมลูก
รถไฟกลับไปเลย
โอ้รถน้ำมันหรือรถอะไรอะลูก
รถปิด ว้าว
สวัสดี สวัสดีครับ เพิ่งกลับจากโรงเรียนครับ หิวนมหนัก
เป็นคัมภีร์ที่น่าสนใจ
กินข้าวอิ่มแล้วต่อด้วยนม
วิธีที่มัน ม้วนหนักใช่
สวัสดีครับ น้องบอสครับ น้องบอสผู้ชายสายหวานนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้องบอสด้วยนะครับ รถน้ำมันคันใหญ่ๆอะลูก อู้รถน้ำมันยาวจังเลย ชอบไหมลูก ชอบเหรอ
ชอบไหมแม่ซื้อ